สวัสดีค่ะมื้อนี้พวกเขาจะไม่กิน
กินมาม่าผัดขี้เมา
มา ม่าผัดขี้เมาวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเรา
นี่อันนี้ช้อนปั๊มพี่
เดี๋ยวเรามากินกันเลย นี่เลยเอ๊ะงั้นทำคำใหญ่ๆม้วนๆเลยค่ะ
อร่อยมากเลย
อืม
กินอยู่
อืม
เออข้างหลังคือบ่อน้ำ
ใช่
บ่อ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ฝนตก
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ ถึงจะใส่พริกแต่ก็ไม่เผ็ดเหมือนกันเลยอื
หือ
ม
เยี่ยมมากเลยครับ
คือแบบอร่อยสุดๆ
อืมใช่
อร่อยแบบใจเลยอ่ะ อร่อยเข้าใจเลยอ่ะเนาะ อร่อยพวกเข้าใจเลยอะน้องๆ ใครไม่มีอาหารเที่ยงมา มาดูรับฟังรับชม
ใครไม่กินใครไม่ได้กินอ่ะใครยังไม่ได้กินอาหารที่ยังมากินด้วยกันนะ
กับนั่งกันนั่งด้วยจ้า กับน้องป้ามีเด้อ
ของสามีกับผู้ใดอีก
ถ้าไปปื้ม ติดตามคอมเมนต์ด้วยนะคะ อืมอืมอร่อย
อย่ามาเลยครับอืมบรรยากาศก็ดีดีลมพัดเย็นเย็น
โอ๊ยน้ำตาไหลเลยค่ะ โอ๊ยกินเยอะมือใครก็ไม่รู้ค่ะมาจับ
ลมเย็นดีไหม
ยินด
เย็นมาก
ี
เย็นแต่น้ำสงบมากเลย
ใช่เลยดิปกติมันจะไม่ชอบตรงนั้นใช่ไหมเราพูดถึงมันมันยาวๆอ่ะเมื่อวานน้ำมันไม่บุกเมื่อวานน้ำมันบุกเสร็จมันท่วมเมื่อวานก็น้ำบุกน้ำท่วมแป๊บ ไม่รู้เหมือนกันพอพี่สลายกันก่อนค่ะ ยั่วๆ อืม เดี๋ยวจะโชว์ความใหญ่ๆเลยแบบนี้
ร่างหัว
คำไงจ้ะพี่น้องมาจ้า one two go.
ได้ทิปหยัง มึงสิพริกหลายพี่น้อง แต่บ่เผ็ดปานใด